เก้าวิธีดูแลสีรถหลังน้ำท่วม มีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคน คือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ มาพบเจอกับแก้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแก้มก็มีวิธีนะคะ ดูแลสีรถยนต์หลังลุยน้ำท่วมมานะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นฤดูฝน เราก็มีโอกาสที่จะลุยน้ำท่วมแน่นอนนะคะ แก้มเนี่ยก็เห็นความสำคัญว่าเวลาที่เราลุยน้ำท่วมมาเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายกับรถยนต์เราแน่นอนเวลาลุยน้ำมาหนักๆ วันนี้แก้มก็เลยมีวิธี เก้า วิธีนะคะ ที่จะมาดูแลสีรถยนต์หลังน้ำท่วม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ
วิธีที่หนึ่งนะคะ ล้างรถทันที ใช้น้ำสะอาดชะล้างสิ่งสกปรกนะคะ ที่เราลุยน้ำท่วมมาดินโคลน แล้วก็คุณผู้ชมรู้อยู่แล้วเนาะว่าไอ้ท่อน้ำเวลาที่น้ำท่วมเนี่ยน้ำมันสกปรกแน่นอนค่ะ เราควรใช้น้ำสะอาดล้างรถทันทีหลังลุยน้ำท่วมมาค่ะ วิธีที่สองนะคะ เช็ดรถให้แห้ง หลังล้างรถให้สะอาดแล้วเราก็ควรเช็ดรถให้แห้งเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดคราบน้ำบนบอดี้รถยนต์เรา แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดคราบสนิมด้วยค่ะ วิธีที่สามนะคะ อันนี้แก้มก็แนะนำคุณผู้ชมล้างรถด้วยน้ำยาล้างรถหรือโฟมทำความสะอาดรถยนต์โดยตรง ถ้าเรามีเวลานะ หลังเราลุยน้ำท่วมมาเนี่ย แก้มแนะนำเลยว่า ล้างด้วยโฟมจะยิ่งดี เพราะว่าอะไรสิ่งสกปรกที่เราลุยมาเนี่ย ไม่ไม่ไม่อยากให้นึกภาพเนาะแบบมันสกปรกอยู่แล้วอะถ้าเราล้างด้วยโฟมอะมันต้องดีกว่าที่ล้างน้ำเปล่าปกติอะมันก็จะดีได้ยิ่งขึ้นค่ะ วิธีที่สี่นะคะ ขัดเคลือบสีรถยนต์ หลังที่เราโดนน้ำท่วมมาหรือฤดูฝนเนี่ย แก้มแนะนำว่าเราควรเคลือบแว็กรถยนต์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดคราบน้ำให้รถเราเนี่ยดูเงาดูวาวนะคะ เวลาเขาไปเจอความไอความสกปรกอ่ะ มันก็จะช่วยปกป้องได้อีกระดับหนึ่งเลย และสิ่งสำคัญนะ ความเงาของรถเราเนี่ย มันก็จะดูไม่ drop ในในเวลาช่วงหน้าฝนค่ะ วิธีที่ห้านะคะ ตรวจสอบสนิม ก็ตรวจสอบตรงไหนบ้างนะคะ ก็จะมีตรงล้อแม็กนะคะ ขอบประตูค่ะ เปิดประตูเช็คได้เลยว่ามีสนิมไหมล้อรถเรามีมีสะเก็ดหินเนี่ยที่โดนมาเนี่ยเกิดสนิมไหมนะคะ ถ้าเจอก็ต้องรีบทำความสะอาดแล้วก็ซ่อมแซมค่ะ วิธีที่หกนะคะ ขัดสนิมออก ขัดสนิมยังไงนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ก็มีกระดาษทราย น้ำยาทำความสะอาดสนิมโดยตรงเลยนะคะ พอเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เคลือบทับด้วยน้ำยาป้องกันสนิม แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่มั่นใจทำไม่ได้ ก็แนะนำให้ช่างมืออาชีพช่วยเรานะคะ วิธีที่เจ็ดนะคะ พ่นเคลือบกันสนิมค่ะ แก้มก็แนะนำนะคะ ถ้าอายุรถเรา หนึ่งถึงห้า ปีก็อาจจะยังไม่มีความเสี่ยงมากเท่าไหร่ แต่ถ้ารถเราใช้งานมาแล้ว หก ปีขึ้นนะคะ แก้มมองว่าอาจจะมีความเสี่ยง แก้มแนะนำว่าให้เราไปเช็ค แล้วก็ไปพ่นเคลือบกันสนิมใต้ท้องรถ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสนิมภายภาคหน้าค่ะ วิธีที่แปดนะคะ ตรวจสอบระบบไฟฟ้า เพราะว่าเราลุยน้ำท่วมมานะคะ แน่นอนเราก็ควรเช็คระบบไฟฟ้าภายในเรา มันอาจจะเกิดความเสียหายก็ได้ เราก็ควรให้ช่างที่มีความรู้ มีความชำนาญนะคะ ถ้ามันเกิดความเสียหายก็แนะนำให้ซ่อมแซมทันทีค่ะ วิธีที่เก้า เข้าเช็คสภาพรถที่ศูนย์บริการ หลังที่น้ำท่วมนะคะ ศูนย์บริการเนี่ยเขาก็จะเช็คได้ละเอียดทั้งภายในแล้วก็ภายนอก ถ้ามีจุดไหนที่เสียหายหรือซ่อนเร้นที่เรามองไม่เห็นเนี่ย ก็จะเกิดการซ่อมแซมได้ทันที แล้วก็จะปลอดภัยกับการขับขี่ของเราค่ะ การดูแลสีรถยนต์หลังน้ำท่วม ไม่เพียงแต่จะป้องกันการเกิดสนิม และเกิดความเสียหายจากสีรถยนต์นะคะ ยังช่วยให้รถยนต์ของเราเนี่ยยืดอายุการใช้งาน และรักษาความสวยงามของรถยนต์เราได้ด้วยค่ะ ถ้าอยากได้การปกป้องสีรถยนต์ที่ดีนะคะ แก้มแนะนำให้เคลือบ Ceramic Coating หรือเคลือบแก้วรถยนต์นะคะ ตอนนี้ออโต้พลัสจัด Promotion แปดพัน บาททุกไซส์เลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามเช็ครายละเอียดได้เลยค่ะ แก้มหวังว่าวันนี้นะคะ ความรู้หรือการแนะนำจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมากๆ แล้ววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ